เสียงเพลงน่ากลัว เออ อะไรเนี่ย Division อะไรก็ไม่รู้ versus Zombie มาเริ่ม tutorial กันเลย อ่าฮะ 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 ฐานซอมบี้ อ่าฮะ นี่คือฐานของคนนะฮะ ต้องสร้างบ้านอะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องทำอาชีพขายของ อือฮึ เราจะได้ แล้วก็ซื้อของมาอัปเกรด วุฒ โอเค แล้วก็ต้องทำไร่ทำนาอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือขุดเหมือง โอเค โอเค นี่ก็คือตัดไม้ นี่ก็คืออะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋อ อะไรนะ ไม่รู้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ประมาณนี้ เฮ้ย ซอมบี้เพียบ ผมเคยเล่นเกมนี้ ถ้าเราโดนกัดเราจะกลายเป็นซอมบี้ ใช่ ซอมบี้อย่างเยอะอะ ทำไมมันเยอะจังเลยวะ โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ โอเค มาเริ่มเกมกันเลย ก่อนแรกปิดเสียงก่อน เสียงน่ากลัวเกิน เอาล่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลย เขาบอกให้ตัดไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหม โอเค มา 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 ขุดหิน เฮ้ย ซอมบี้ เออ เกินปุยมุ้ย Punch ต่อยซอมบี้ ต่อย เห็นเราต้องไปตัดไม้ก่อนเพื่อหาเงิน โอเค เชี่ย อ่า เดงเงน โอ้ my อ่ะ เอ๊ะ อ่ะ ตาย ไม่ เรากลายเป็นซอมบี้อะ ซอมบี้นี่ซอมบี้อะ อะไรเนี่ย ต้องการ 100 สมอง 300 สมอง เหมือนสมองต้องมาจากการฆ่าคนแฮะ เฮ้ย คน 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 อ๋อ ซอมบี้ ซอมบี้เก๋ <laughs> รู้สึกพูดอย่างนั้นเลย ซอมบี้เก๋ เอ้า ไปไม่ได้ ไม่ ฉันออกไปไม่ได้ เออ นี่เนี่ย นี่ ทำไมออกไปไม่ได้อะ ตอนนี้คุณมี 24 สมอง สมอง อ๋อ อย่างน้อยก็ไม่เหมือนนายกว่า เอ้ย ไม่มีอะไร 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 ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แล้วเราจะไปได้ยังไงวะ เออ นี่คือคำถาม เดี๋ยวขอถามลุงตาแก่ซอมบี้ก่อน 50 สมอง นินจา 50 สมอง โอเค มา วัดซอมบี้อะไรสักอย่างวิซอมบี้ อ่าฮะ ไม่ทำไมมันออกไปไม่ได้ ทำไม ไปดีกว่า อะไรสักอย่าง God damn it เราไปไหนไม่ได้เรากลายเป็นซอมบี้เราอยู่ในฐานเหรอ ผมว่ามันมีวิธีออกไปแหละ วิธีอะไรวะ เฮ้ยต่อตัวต่อตัว เอาต่อตัวไม่ได้ นกคลิปเองวัดตัด โบนัสดี เชิญเพื่อน เพื่อทองฟรีๆนี่ นี่ นี่กูจะเอาทองฟรีๆ What the heck เรายังออกไปไม่ได้เหรอ ไม่ดีเลยออกไปไม่ได้วะ ต้องออกไปยังไงวะ How to ออกไป เอ้ยว่าไงนายมีสลามเหรอ อือฮึ Where I am now you zombie และนายต้องหาสมองอ่ะ เออ สมอง โอ้ โอเค อะไรเนี่ย Bye What What the ผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย ขอค่าหน่อย ทำไมออกไม่ได้วะ 100สมอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห รี เฮ้ย ซอมบี้ has win ว้าว ซอมบี้ชนะว่ะ แล้วอะไรต่อเหรอ ผมอยากออกไป ใช่ ผมอยากออกไปตอนเนี้ย เฮ้ยอยากออกไปโว้ย ต่อยเลย I'm zombie เลียว You not zombie เลียว I am เลียว zombie เพราะว่า I สี่เหลี่ยมส่วนพวก you อ่ะไม่ใช่สี่เหลี่ยม เข้าใจไหม มันของเราวะ เอ้ยแม่ซอมบี้ obby เออ ซอมบี้ obby ดีกว่าวะ ซอมบี้ obby อยู่ตรงไหนวะเหมือนผมจะเคยไปซอมบี้ obby เลยนะ น่าจะแถวนี้ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ อ๋อนี่ไงซอมบี้ obby อ๋อ โอเค เอาไปถาม เมื่อกี้อะไร แฮกเกอร์ Yes! Yes! No! What? No! What? Yes. โอเค โอ้ย โอ้ ซอมบี้ โอ้ เย่ โอ้ เออ ไม่เป็นไร มา เพิ่มภาษี เพิ่มไม่ได้ ต้องเป็นคิงเท่านั้น อยากผู้นำเป็นคิงวะ เออ เหมือนนาริกโรลเพลย์กับเอ็มบวกคำว่าซอมบี้เข้าไป ประมาณนั้นเลย โอ้ คนเป็นซอมบี้แป๊บเดียวเอง Quest complete เยี่ยมไปเลย ไปรับของ ซื้อของอะไรสักอย่าง โอ้ กุญแจบ้านว่ะ ใช่ไหม โอ้ มีการสร้างเนี่ย อาร์ตเฮาส์ เวิร์กช็อป อะไรเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ ไม่ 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 ผมไม่มีของทำหนู ขอโทษ นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้โห ทุกคนมีหนวดหมดเลย <laughs> อุบาทว์มาก รู้สึกอุบาทว์ว่ะ เงิน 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 อ๋อ นี่ไงเงิน ดูเงินจากตรงนี้ โอเค โอเค รับโค้ด ได้เวลา แป๊บนึงนะ ผมจอ Discord แป๊บ ไอ้เหี้ย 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 <laughs> ได้เวลารับของฟรี ของฟรี นี่ของฟรีอะ ไอ้เหี้ย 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 ข้าว ผมไม่ส่ง โค้ด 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 มันต้องมีโค้ดแน่นอนอะ โค้ด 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 No no what no what no code โอเค ได้เวลา Search Google โอเค เข้าเอ้ย เอ้ย ขึ้นกระโจกอ่ะ ผมขอโทษด้วยนะที่ผมอยู่ในโอเคผมขอดูก่อน โอเคแป๊บนึงนะ เหมือนถ้าทำ quest สำเร็จมันจะได้ นี่โค้ด Roblox โอ้ มีโค้ดโอ้ ของดีว่ะ ต้องดูซะแล้ว ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะมีกาก ไม่จริงไม่ดี เร็วๆดิ เหมือนเขาจะสร้างมาตั้งแต่ปี64แล้วนะ แต่ไม่มีใครรู้จัก ว้าวอ่ะ F คือ run เหรอ เยี่ยม F เท่ากับ run เข้าใจไหม โอเคโค้ดล่ะ เดี๋ยวโค้ดอยู่ไหน What No แป๊บนึงนะ โค้ด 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 โค้ดอยู่ไหน ไปที่แฟนดอม แฟนดอมน่าจะมีโค้ดอยู่ ได้ แป๊บนึงนะ อันนี้ไง อะไรคือซอมบี้อโมกุส นี่ What โอ้ยไม่ใส่แม่งแล้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะมันจะมี โค้ด เดี๋ยว แม่งต้องสมัครอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เสียเวลาปะโอเค ซอมบี้อบี้ โอ้ย ไปที่ทำซอมบี้ โอ้ผมมีเบรนผมมี50สมอง ไม่ นะ เอ้ย ทำไม อ่ะเออจะจะ อ่าหัวร้อนโว้ยไม่เล่นไฟ โอเคกลับมาละ เราออกมาโอ้ my god ไททัน แทง100อ่ะฮะ summoner 300ไททันละเท่าไหร่ runner นี่ไง อ๋อต้องเสียมันเสียว่ะโอ้โหมันโคตรยากนะ เราเป็น runner น่าจะมีอะไรดีขึ้นในชีวิตไปกัน เออ โอ้กดค้างดิ อ่า อือฮึ มันเกิดที่ไหนเนี่ย อะไรจะออกไปได้วะ เหมือนว่ามันจะมีมั้ง บอมเนอร์ คุณไม่มีสมองพอเอ้า ด่าเราเหรอ เขาไม่มีสมองเหรอ ทำไมแปลกๆวะ โอ้ยบอซอมบี้เอ็กดี เฮ้ย no clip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  ว้า นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตอนนั้นคือซอมบี้ออกไปแล้ว เอาล่ะ F ผมก็ลืมกด F นะตอนเอาบีโอ้ยโง่โง่แบบ ultimate เลยเอาล่ะได้เวลาบุก บุกพร้อม ไม่มีอะไรหรอกเราจะบุก เรื่องของเรานี่ แล้วพวกซอมบี้บุก ซอมบี้บุกของแท้ 300% แน่นอน ซอมบี้บุก เฮ้ย มานี่ซอมบี้มาแล้ว เป็นแผล ตอนยอย เร่ ซอมบี้บุก เร่ น่ากลัวจังเลยเร่ ผมปิดเพลงนี้ผมจะได้มันขึ้น โอเคปิดเพลงแล้ว โชคดีที่เขามีปุ่มเร็วเร็วเร็ว let's go let's go โอเค let's go ทำไมเราไม่กด F วะตอบนี้ทำไม don't care อ๋อ เพื่อนเราต้องไปทางไหนต่อ เพื่อน เพื่อนเอ๊ะ teleporter เฮ้ย ซอมบี้บุก โอ้ยอะไรวะผมเห็นอะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ครับโง่โง่ไม่สนว่าจะพูดว่าอะไร เสียเวลาชีวิต ตกใจหมด โอ้ แป๊บนึงนะ ผมว่ามันต้องมีทางอื่นผมว่าผมต้องปิดเบรน เกิดขึ้นไม่ได้ คิวคิงสำหรับหนึ่งสมอง โอ้เขาบอกว่าถ้าฆ่าคิงจะได้100สมอง เขาบอกว่าถ้าฆ่าคิงจะได้100สมองเลยเหรอโอ้ เอ๊ะเดี๋ยวทั้ง มันน่าจะมีทางเข้าไปนะ เหมือนเจเนเรตเลยพีกับเอ็ม โอ้ทางเดียวคือบุกเข้าไปแล้วเนี่ยอ่ะวิธีที่อุบาทที่สุดในโลก ทุกคนไม่รู้ โอ้ ไททันบุกเข้าไปแล้วว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเราทำลายตรงนี้ ในช่วงที่มีหน้าต่าง อ๋อตามบั๊กเฉยๆ ซอมบี้เรน I'm zombie Quest complete มาดูกันว่าซอมบี้ต่อยกับคนจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย2-1ว่ะ2-1ไม่ดี ลุมว่ะลุม เออ มันนี่มาเอาสมองกูซะดีๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจุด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 หนักหน่อยจุด เฮ้ยคิงคิงเหรอคิงเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอคิงมึงเอาเหรอคิงเอาเหรอ มึงเอาเหรอคิงมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอคิงมึงอย่ามาทำกูเล่น เฮ้ย เย้นิวคิง โอ้ ไม่ใช่ละ เฮ้ย ฆ่าคนเพื่อสมอง Yes. Well, you die. ค้อนทำอะไรแกทำอะไรฉันไม่ได้ ซอมบี้ I'm zombie อุ้ม500บาท เฮ้ย คิงเหรอ คิงเหรอ คิงแล้วไงวะ เอาหัวตำรวจ เอาหัวตำรวจกูซอมบี้ดูกันว่าใครจะชนะ อืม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 ประชิดอะประชิดเลยอะ คิง คิงฆ่าคิงแล้วได้100เฮ้ย ไม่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  เฮ้ยต้องฆ่าประชาชน โว้ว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  เฮ้ยตีวับตีวับตีวับ อ้าตายไม่ ตอนกลางคืนซอมบี้ทำได้ทุกอย่าง เป็นแท้งดีกว่าเฮ้ย โอ้ I am a tank เชี่ยติด เอาไหม ติดว่ะไม่มี โอเคเพื่อน ได้เวลาไปแล้ว Smoke weed เนี่ย ล่ะซอมบี้ที่แท้จริงมันเป็นยังไง เอาขึ้นไปไม่ได้ อ่ะ ชิต เฮ้ยซอมบี้เดินติดกัน มาเป็นขบวนอ่ะคอยดู ซอมบี้ที่เป็นมนุษย์จะถูกไม่ ไม่นะลูก น้องของฉันตายหมดแล้วเฮ้ย ฉันต้อง ตาย ไอ้มันแทง เขาบอกว่าฆ่าคิงเราได้100สมอง Yes ซอมบี้ชนะ ซอมบี้ชนะ This is ultimate free แล้วไม่อยากเป็นซอมบี้เออ quest complete ละ เอ๊ะจะต้องตายเดี๋ยวพลังแห่งบอสเฮ้ย ใช้งานทำอะไรทุกอย่าง โอ้โหดูซอมบี้เลยครับ ฆ่าที่จุดเกิดมันจะดีที่สุดละ โอ้ my god ซอมบี้ ซอมบี้ชนะ ใครไม่รู้นำศึกชนะครั้งนี้ไม่แน่ใจ โอ้โห ตายเลย วิสานี่โคตรโกง เอ้ยว่าไง I am tired โอ้ มา โอเค โลกกลับมารีเซ็ตอีกครั้ง โอเค แค่นี้เนาะสำหรับคน vs ซอมบี้